วัยรุ่นสายซิ่งครับผมวันนี้นะครับอัปเดตรถเข้าใหม่นะงวด เจ็ดพันสองร้อย บาทครับกับ D-Max คันนี้ หนึ่งจุดเก้า S นะครับปี สองพันสิบเก้า ครับราคา สี่แสนเก้าพัน บาทครับค่างวด เจ็ดพันสองร้อย ครับมาดูห้องเครื่องครับคันนี้ก็เครื่องเดิมๆโรงงานนะครับแบบนี้เลยนะครับเปลี่ยนท่อมาหนึ่งเส้นนะครับแผ่นเพจหมุนชมพูหนึ่งข้างดำหนึ่งข้างสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับล้อแม็กทีสามเจ็ดนะฮะดูครับรถสีขาวรถเข้าใหม่นะฮะเลขไมล์เจ็ดหมื่นสองพันโลนะครับงวด เจ็ดพันสองร้อย ด้วยโอ้โหตรงกันจังเลยครับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับแบบนี้เบาะผ้ารอบคันนะฮะท่อซิ่งหนึ่งใบนะครับนี่นะไฟท้ายเปลี่ยนมาเป็นของตัว L เออมาครับผมดูครับรอบคันสวยๆครับนะน็อตเดิมโรงงานไม่แกะไม่ถอดนะครับผมเล่มคู่มืออยู่ครบแบบนี้นะครับเม็ดอาร์ประตูต่างๆเดิมครับรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับใครสนใจหารถใช้งานเป็นสี่ประตูก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมต่างจังหวัดบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีหนึ่งวันจ่ายเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว